ครับ สวัสดีครับ ช่างเมฆนะครับ ก็จะมารีวิวการตรวจ การรั่วซึมที่ผนังที่มีวอลเปเปอร์แบบนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องตัวนี้ในการตรวจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องวัดความชื้นนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ที่อเมริกาใช้กันเลยครับ ก็ตัวนี้จะไม่ทำลายวอลเปเปอร์นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ที่วอลเปเปอร์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นอะไรนะครับ แต่เบื้องต้นครับตอนนี้เราเห็นว่าผนังเนี่ย มี ชมพูชมพูขึ้นก็คือเป็นเชื้อรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่อง วัดความชื้นตรวจดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับขึ้น 999 แบบนี้ครับ แสดงว่ารั่วแน่นอนนะครับ ค่าขึ้นมา 999 นะครับ แล้วถ้าเป็นผนังแห้งๆนะครับ ค่ามันเป็นยังไงนะครับ ค่าไม่ได้ขึ้น 999 นะครับ แสดงว่าผ่านอยู่นะครับ ไม่มีการรั่วซึมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าจุดนี้นะครับที่ มีการรั่วซึมนะครับ ที่หลังวอลเปเปอร์แบบนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ 999 นะครับ เห็นไหมครับ 999